สวัสดีครับจะมาในธีม พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ค่ะเป็นใน
หนึ่งเดียวของเราออกมาแล้วนะครับปีแรกของเราออกมาแล้ว
ค่ะ อย่างยิ่งใหญ่
ความยิ่งใหญ่
ค่ะและขอเสียงปรบมือต้อนรับกับขบวนสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดพะเยา
ทุกปัญหาสังคมเราช่วยได้นะครับ
ค่ะค่ะ
นะครับ
ค่ะและขบวนประกอบไปด้วยนะคะ
ลุงนะครับนำเสนอในเรื่องของเปิงใจที่จะเป็นใครอยากเป็นยังไงให้ตัวเองแสดงออกมาได้
ค่ะ ปลื้มปลื้มบิ่มแหงนะคะ
ครับผม
ว่าโอ้โหชาวพะเยาของเราชาวพะเยาของเราได้ร่วมพลังกัน
ครับ
ร่วมใจกันจัดงานที่ยิ่งใหญ่อลังการครั้งนี้
เรียกร้องให้ยุติการถูกกระทำความรุนแรงจากเจ้าหน้าที่ของรัฐ ยุติการ
นะตอนนั้นก็เป็นเรื่องของงาน Pride Month ว่าเนี่ยเราก็ดันจนสำเร็จนะครับซึ่งเดือนมีนาที่ผ่านมาเนี่ย สภาชิกผู้แทนราษฎรเนี่ยผ่านละเรียบร้อยในร่างพรบแล้วก็วันที่สิบ
ขอเสียงปรบมือดังๆและขอโบกสะบัดธงรุ่งให้หน่อยค่ะ สวยสดถึงความหลากหลายที่ มีความ คุณสุภรดากันทวงศ์วิสาหกิจชุมชน
นาฬิกาโชคอนันต์เวลาดีๆ ดอทคอม
นะคะ นอกจากพรบสมรสเท่าเทียมแล้วเราก็ยังต้องการพรบรับรองอัตลักษณ์ทางเพศของพวกเราด้วยนะคะ
ใช่ครับผม
ซึ่งจะรับรองกี่โมงนะคะเดี๋ยวเรา
จะรับรองกี่โมงครับ
เออรับรองกี่โมงนั้นเดี๋ยวเรามา ช่วยช่วยกันนะคะ
ครับผม Stop bullying นะครับกะหรี่ถูกกฎหมายนะครับมีอะไรอีก
หยุดคุกคามค่ะหยุดคุกคาม
สัญลักษณ์ต่างๆนะครับมีเยอะแยะมาก